หาเลขนะฮะตอนนี้น้องมะต๋อยกำลังหาเลขดีหาเลขเด็ดนะฮะ
โอเค หนูรู้แล้วแบงค์ไหนไม่เหมือนเพื่อน
นะ
อันนี้แหละ
ไม่เหมือนตรงไหนอะ
คนสวยถ้าเธอเปิด
เอา
หนูหนูเอาตัวนี้แหละลุงมนหนูแกะออกไม่ได้
ตา
นี่แกะได้แล้วนะฮะ นี่
เอฟ ซี เห็นเห็นสติกเกอร์ที่มันเป็นแบงค์ไหม
ไหนอ๋อมีดอลลาร์เหรอ
ใช่เราเราจะเลือกอันที่มันไม่เหมือนเพื่อน
ว้า แอ
รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคม
เอามาแต่เลือกมาแล้ว
นะฮะน้องมะต๋อย
เลขที่ออก
แอดแอด
อ่ะให้ดูซ้ำอีกรอบ เดี๋ยวนนจะไปแล้ว
แอดแอด นะฮะ โอ้โห ฮะ
เราจะเอาอันที่มันไม่เหมือน
เนาะ นะฮะมีเทคนิคในการเลือกที่ไม่ซ้ำนะฮะเป็นรูปธนบัตรนะครับ นะฮะ
โอ้โหเสียงฟ้าเลยนะ
เลขตัวนี้ เลขตัวนี้ผมเคยดูในสำนักงานสลากเขาบอกว่าว่าเขาก็ไม่รู้นะว่ามันจะสุ่มอะไรมานะครับไอ้เลขสี่ตัวของผีน้อยนี่นะฮะเลขเลขไอ้ตัวนี้นะฮะมันจะสุ่มไปสุ่มมาตามอ่าระบบนะฮะนี่นะฮะ
ระบบเขาเขาตั้งระบบไว้ว่าระบบจะสุ่ม
ใช่ เขาจะสุ่มมาให้มันจะไม่ตรงมันจะไม่มี ไม่ไม่ซ้ำกันนะพูดง่ายๆไม่ซ้ำกันนะฮะ อ่า ตอนนี้น้องมะต๋อยก็ เสี่ยงโชคไปแล้วนะครับกลับไปที่ร้านแล้วนะครับนะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ นี่ช่วยล่าเสริมรัฐนะฮะ สโลแกนนะฮะ นี่ใครสนใจเลขดีเลขเด็ดตัวไหนนะครับก็ทักมาหาลุงมนสายเฮงได้นะลุงมนสายเฮงพร้อมให้บริการทุกท่านนะครับ
ครับผม
ด้วยความเต็มใจนะฮะ
ด้วยความเป็นกันเองเลยนะครับ
ครับผมนะฮะ